สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกันอีกเช่นเคยเนาะ FC น้องออกัสน้องน้ำฟ้านะคะ ก็ นำความน่ารักนะสดใสของทั้งคู่มาฝากอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ เขามุ้งมิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันเนาะพี่น้องคู่นี้เนาะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า
อะไรอ่ะ ดีวะดีวะ
ดีทุกอย่างยกเว้นลูกตา
ไม่แต่ว่าพี่การตอบไม่เอาใหม่หนูจะเอาใหม่
พอแล้ว
อะไรนะ
โอ้โห
มาได้อีกมาได้อีกมา standby อ่ะ
ก็ซ้อมบท
เกินโค้งมา
ไม่ได้อ่ะ
พี่แล้วจอดเลยข้างทาง
ซ้อมบทมา
โอเคได้ค่ะ พี่การ
ทำอะไรแบบไม่คิดไม่เคยเหรอ
อ๋อหนูต้องไม่คิดใช่ไหมคะ
ทำอะไรแบบไม่คิด ไม่คิดจริงไม่ได้แล้วนะฟ้า
ทำอะไรไว้พี่รู้แก่ใจค่ะพี่การ คอยดูนะ
ไอ้กล้าพูดไอ้กล้าพูด
จะไม่หายพี่เปล่า
อ้าวเราแลกกัน
โอ้ยแล้ว
นี่พี่เปลี่ยนขนาดภาพเป็นแคบใช่ไหมคะ
โอ้ยังร้อนนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นแค่ edit แค่ลงรถนะพี่เนาะ